พี่น้องเอ้ยฮอดคำม่วนแล้วฮอดท่าแขกแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าถ้ำพระ โอ๊ยถ้ำปลาเซือม บ่ได้เข้าไปเนาะ เปิดปิดเปิดแปดโมงปิดห้าโมงแลง รู้ว่าเป็นหยังยังบ่ได้เข้าไป เดี๋ยวจั่งเว้ากัน มาหาย่างเลาะเบิ่งของดีกว่า นี่หม้องของมันสิเอาติ๊บข้าวนี่ มันสิเบิ่งติ๊บข้าวก่อน สิซื้อติ๊บข้าวคืนเมือให้แม่ อันนี้อันเท่าใดน้อ
สองร้อยหกสิบ
เงินกีบเด้
แสนเจ็ด
แสนห้าได้บ่ แสนสามซะ
โอ้บ่ได้
<laughs> คันนี้เด้เท่าใดเนี่ย
กันในนี้
เด้อ
สามแสนเศร้า
สามแสนซาว บ้าโถ เอามาแต่ไส
แต่
ตาทางใต้บ่
หมู่บ้านนี่แหละ บ่
อ๋อ อยู่ทางนี้เฮ็ดเองบ่
แม่
อ๋อ เขามีโรงกลึงเฮ็ดเนาะ โอ๊ย อันจั่งซี้เดะ
สามแสนเศร้า
โอ๊ย
สามแสนเอาสามแสนก็ได้
ตาสะออน สามแสนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท เกือบสามร้อยเนาะ
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
เอ๊ย สามแสนเนาะ อ๋อ เออ แม่นล่ะ สามแสน เกือบห้าร้อย อันนี้นี่ อันนี้อิหยังเนี่ย
เป็นพังหก เรื่องรถเด้อ อะไรเท่าไหร่นะ
หนักคือกัน ติ๊บข้าว ซื้อหยังเนี่ย
เข้าโอ้
อุ๊ย <laughs> บ่ได้เหมาบ่ได้เหมา
ไม่เอาเพิ่นเบิดอ่ะ
เอ้ย
โอ้แล้วสิเหมาแล้วกันเด้อเด้อโอเค
<laughs> โทษโทษครับ
อันน้อยๆนี่อันเท่าไหร่นี่
อันละแสนเศร้า
โอ้
เอาแสนซาว
อันแสนสา
อืมน้อยเลยแท้
อันเท่าใดน้อ
ละแสนเจ็ด
แสนห้าได้บ่
อันแสนสิบอันนี้ อันนี้ก็แสน
แสนแสนสี่ได้บ่
ได้แต่แสนห้า ตัวนี้แสนเจ็ด
อืมตัวนี้
ราคาเดียวเลย
อืม ตัวนี้ลูกอันละแสน
ได้แต่แสนห้า ได้แต่แสนห้า
โอ้โอเพลงแสนห้า
แสนเจ็ด ปกติเขาขายแสนเจ็ด
นั่นน่ะ คืออย่างเลยอยากต้มหมูแล้ว
ตายเลย
มาเด้อมาซื้อแซ่บเลยเด้อ
<coughs>
กินเลยแข็งๆเลย
อย่าฮากไม้เหรอ
ยาดีอะไรเนี่ยก็ไข้หลังว่าซั่น
อ๋อ เขากำลังเฮ็ดใหม่เป็นหม้องท่องเที่ยวใหม่ครับ ถ้ำปลาเซือมก็คล้าย ถ้ำพระไปทางพู้น อันนี้ถ้ำปลาเซือมลงมานี่ เป็นหม้องท่องเที่ยวใหม่เขาก็ลงทุน ค่อนข้างสิหลายเนาะ สิน่าสิเป็นหม้องจอดรถมั้ง แล้วก็สิมีรถเข้าไป เดี๋ยวสิมีเรื่องเซอร์ไพรส์เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ว่าเป็นหยังเราคือบ่ได้เข้าไป เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งกระติบข้าวอีกก่อน
ไปทำมือแล้วไปชวนไปให้สมมติว่า ผ่านบ่ได้บันนี้เวียกตัวเองผ่าน
อืม บักกะบก อย่าฮากไม้ อย่าฮากไม้หลายนะ
มายังบ่จ้าเบิ่งรถเด้อถามได้พี่น้อง
แต่ว่ามันจะน้อยกว่า กว่าของเก่าอีแม่นะ อันนี้ไม้ทู ไม้ทูอันเท่าใดเนี่ย
อันนี้บ่สามสิบห้าพันกีบ แม่
สามสิบห้าพัน
เอาสามมันแสนก็ได้
อืม
เดี๋ยวแม่กระด้างผู้เดียวนี่ไล่ราคาผู้เดียวก็ได้ ให้รับปนกันก็ได้ได้สามมันแสน
อืมไม้กระด้าม
ไม่หมุน แม่นไม่หมุนตัวคนคั่วคนเก่งนี่ตัว
<laughs> อืม
คนคั่วคนเก่งก็ได้นี่ไม่ช่วยข้าวก็ได้นี่จะมักไว้ได้เลือกเลยเดี๋ยว ตัวนี้สีสดไหมเลยไม่หมุนนะคะไม่คือไม่หมุน อืมตัวนี้เขาคัดพึ่งให้มันเริ่ม
อืม
เอาละของต้นของ
เขาเปิด เขาเปิดได้จักเดือนแล้ว
ประมาณเดือนสี่มานี่
เดือนสี่ เดือนสี่ก็เดือนเมษา
ประมาณห้าเดือน หกเดือนเนาะประมาณหกเดือน
เดือน เอ่อ หกเดือน
แม่
อ๋อ คนหลายบ่ นักท่องเที่ยวหลายบ่
หลายหลาย
หลาย
บางวัดเป็นพันกว่า
อืม เป็นรถทัวร์ก็มา
ทั่วก็มีล่ะ
เออ ทางเข้ามันดีเนาะ
แม่
มันก็สิร้างสิเพแต่
ข้างนอก ข้างนอก
ทาง ทางนั้นมี มีรถบรรทุกหลายเนาะ
แม่
รถ รถเขาแล่นไปไสไปเวียดบ่
แม่น
อ๋อ สมพอเด้อ หนทางมันเพแรง
แม่
มีแต่รถ
ไปเวียดไปย่ากายหัวปู
อืม เป็นชายแดนเนาะ
แม่ มาซื้ออย่างสวยบอเนี่ย มาซื้อมากระบอกขวดสวยเนี่ย เห็นปะ
สิเอาไม้ทูครับ
อยู่เนาะ
สาม สามสิบเนาะ
จ้า
ซื้อมาฝากแม่เอาไว้ จักคู่นี่
มันมีเศร้าอันสิบคู่
สิบคู่
จ้า
สามสิบพันก็ประมาณห้าสิบบาท
แม่นตอนนี้แหละ ให้กระดาษบอกบ่
ไม้หยังเขาเอิ้นนี่
ไม่พร้าว
อ่า กกบักพร้าวนั่นบ่
แม่นแก่นไม่พร้าวจ้ะ
อ๋อ แก่นไม้พร้าว อันหยังแม่
ไปปากเซ
บ่ ซื้อช่วยเพิ่นซื่อซื่อ
ของน้อยๆจ้าไปซื้อของน้อยๆ
ป้าซื้อไมคุรี
อะ
ตอนนี้
เพราะเขาจะไปปาก
สามสิบพัน
เพราะว่าประเภทอยู่พุ่นละสิบ่มีเครื่องไม้หมุนแบบนี้
เออเออ
แม่น
มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
เครื่องประเภทนี้มีแต่เขตไทยเฮานี้ต่างหากเครื่องไม่หอมไม่แก้เส้นหอมไม่
เนาะ
ไม้มันคนละไม้ครับ
แม่นคนละบ่อนเลย
ทางพู้นก็สิไม้ทูอีกแบบหนึ่งครับ
แม่น
เป็นไม้อิหยังเกาะ
ไม่ทูนี่คีบแล้วมันมืนที่บ่นี่
บ่บ่บ่
บ่มืนวะคีบเฟยแล้วก็มืนทุลุยทุลุย อะไรเท่าไหร่
อันละสามสิบครับ
เออมันจะสามสิบพันเก้กินเท่าไหร่ ร้านอาหารก็ได้จะมาซื้อค่อยได้ร้านใหญ่ๆกันนะ ซื้อเทื่อละสิบสิบสิบ
ติบข้าวแบบนี้เอียวิกี้มัก
อืมมันก็ตีในนี่แหละโอ้เสื้อ
ติบข้าว อั่น
บ่บ่เราจะเบิ่งมั้ง
กระติบนี่อันเท่าใด
อันนี้บอแสนกีบ
กระแอบเนี่ย แสนเลยบ่
จ้า
อืม
รอยกว่าบาทนิดๆ <laughs> ชัวฟังตื่นเดี๋ยวหรอ มันเป็นจิ๊บเข้าเมื่อท่าแขกอะไรนี่ต้นชุด
อืม อยู่ เห็นแต่อยู่ท่าแขกทรงนี่
แม่ถ้าจะมักทรงนี่ก็ได้นี่ก็ราคาเพื่อกันนี่ต้นกันแต่พวกเราใส่ไม้
เพิ่นบ่มักทรง อั่นทรง
มา
อั่น ฝาลึก
ฝาเลย
โอ้เพิ่นมาพัก
ฝาอันนี้นี่
อืม
ได้นี่
โอ้แม่นแม่นแม่น
อันนี้นี่ใหญ่แล้วอันนี้มันฝาเลย
โดย
ถ้าไทย
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้า เมืองท่าแขกครับพี่น้อง เมื่อวานตอนแลงลืมลงคลิปเนาะ โอ๊ย จักอิหยัง ตอนนี้ออกจากโรงแรมนะครับ มา สิพาไปกินบันกวนนะครับ อาหารเช้า ของคนท่าแขกเนาะ
เลี้ยวขวา
ตอนนี้อยู่แถวโบสถ์คริสต์ นะครับ ของเมืองท่าแขกเนาะ สิพาไปกินบันกวน บันกวนคือหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ยามกลางคืนถนนเส้นนี้งามแรงพี่
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ไฟ บ่รู้ว่าเปิดหรือยังครับ เขาเจ้าเปิดแต่เช้าเนาะบันกวน เป็นอาหารเช้า ตันดังบ่เซาพี่น้อง เสลดก็หลาย ไฟเขาเจ้ายังทันได้ปิดเบิดเด้อครับ
วิ่งตรงต่อไป
อีกแยกหนึ่งใช่ไหม ใกล้จะจื่อทางแน่ล่ะพี่น้อง เส้นนี้ก็ขึ้นไปตลาดได้เนาะ ลงล่างก็เป็นแคมของ ไปนี่ก็ทะลุกันได้เพราะว่าแผนผังเมืองเพิ่นมันเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้อง
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา เดี๋ยวไปกินบั่นกวนกันครับ แล้วก็สิพาไปกินข้าวเปียก ข้าวเปียกปากเซบ่อยู่สนามกีฬา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่บ่นี่แหละถึงแล้ว บั่นกวน ร้านบั่นกวน เจ๊ เจ๊อะไรอ่ะ เจ๊เหิบเหรอ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เพิ่นบ่มีหม้องนั่งกินให้เนาะ เราต้องซื้อไปกิน อันนี้เอง เดี๋ยวซื้อไปฝากป้ากับลุงนำ ข้างหน้าก็จะมีข้าวเปียก มีเขาเจ้าท่าใส่ ท่าใส่บาตรเนาะ ร้านข้าวจี่ก็มี
ได้อย่างเนาะ
เอาบั่นกวน
เดือนหนึ่งปีเนี่ย
กล่องเท่าใด กล่องละสิบครับ
แต่คุณคุยแล้วก็โวย anh ra của tao là tao ngồi lại tiền hẳn tôi anh đang là
เอา
tôi anh đang đi vô là tao
สี่กล่อง
đi
เอาใส่ไข่กล่องหนึ่ง
tao đảo lại ế
นี่ใส่ไข่กล่องหนึ่ง
ไม่รู้แง่หลงจนน่ะ
Nghe tao đi trong cùng.
Chuyên cái lấy cái tí lắm nghe.
โอเคสี่กล้องเรื่องของน้ำแม่น้อง
โดย โอ้ยเออเนยมึงจะใครกูไปละมดไปไว้เด้อเด้อ
Ông lão sư ai
จักบีก็เพิ่มไปสิไปก่อนเด้อ
Tao đi léoแต่เพิ่นđấy แล้วแต่อีเต้าđấy เพื่อนเจ๊เนี่ยแม่สิบสองโมงเราไปว่าเอออันสิบสองโมงเราไม่จัดการให้พ่อมึงให้มันแล้ว ใครพ่อมันอยู่
เรือซ่องกันละเละ ก็ตามมันสภาขึ้นได้มันบ่ได้แบบอยู่
ดึงกับเดียว
ขึ้นพร้อมกูเด้
Bù nắm dơ
บ่
nói nói máu cả băng á rồi đó.
บอกกูขึ้นแล้วกูสิถามมึงกันมึงขึ้นก็ขึ้น
Ôi tao
ป่งแล้วก็หมดเยอะหายบายเยอะละเลนเยอะ
bà dơ thì đi với gì ta lên để lấy là một dơ làธรรมดา
ผงซองเลนนั้นบุญละเลนน่ะเออนั่นแหละ
ของงานไหมล่ะถึงอ่ะ
อ่า
ก็ไปเล่น
<laughs> เท่าไหร่เขามาต้มข้าวเปียกมีเนาะ
โมหูจักงานเลย
เอออันเจ้าเย่นะ
โอ้โห มาเจอ
เท่าใดเด้
ห้าสิบ
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งติบข้าวกันพี่น้อง ติบข้าวของเมืองท่าแขกนะ มันสิเป็นทรงตั้งของเพิ่นต่างหากเนาะ ไปเบิ่งว่ามันเป็นทรงใด เบิ่งแต่แอปข้าว
แอปเขาแอปเขาแบบ
อันนี้เท่าใด เก้าสิบ มันจะเป็นแบบนี้นะ แสนห้าโอ้ ราคาพอปานกันเลยกับอยู่หม้อง ไอ้หม้องถ้ำไอ้นั่นเนาะ ที่เราไปเบิ่งเมื่อวานน่ะ ร้อยกว่าบาท อืมอืมอันใหญ่แรง เดี๋ยวเราเลือกเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเด้อ ลงมาฮอดสะหวันนะเขตแล้วพี่น้อง ลงมา ไหว้พระธาตุอิงฮังนะครับ มาเช้านี้ กินข้าว อยู่ท่าแขกแล้วเนาะ ไปซื้อ บันกวนนะครับ หรือว่าข้าวเกรียบปากหม้อคนไทยเนาะ <coughs> เมื่อวานก็สิบ่ได้เข้าถ้ำปลาเซือมบ่ครับพี่น้อง ไปตอนสี่โมงสี่สิบนะครับ เขาปิดห้าโมง ค่าเข้า คนลาวคนละแสนนะครับ คนไทยคนละแสนห้า คนละแสนก็สิประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะ คนละแสน แสนห้าก็สิประมาณร้อยเจ็ด ร้อย หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบบวกสี่สิบเป็นสองร้อยกว่าบาท คนไทยก็คนต่างชาติน่ะสองร้อยกว่าบาทเนาะ คนลาวนั่นร้อยสี่สิบแปดบาท เกือบห้าสิบบาท ให้ป้ากับลุงเลา ไปไหว้พระธาตุอิงฮังนะครับ ก็สิบ่ได้เข้าก็สาเหตุนั่นล่ะพี่น้อง เวลามันน้อย มันก็สิบ่คุ้มก็เลยบ่เข้าเลยนะครับ บาดมาจั่งสิว่ากันใหม่นะครับ โอ้ ดอกไม้เขาเจ้าเฮ็ดงามแรงขันหมากเบ็ง อ่า คู่ละบ่แพงเดะพี่น้อง ผมซื้ออยู่ท่าแขกมื้อเช้านั้นคู่ละสิบห้าพันก็สิประมาณยี่สิบกว่าบาทเนาะ อยู่นี่บ่รู้ว่าจักบาท ก็มีดอกไม้กำนำ ไปไหว้พระธาตุ อ๋อ ปล่อยเอี่ยนปล่อยเต่า ก็รู้สึกว่ามันแพงเนาะ ไอ้ค่าเข้า ค่าเข้าไอ้ถ้ำปลาเซือมเนาะ อันนี้อิหยัง
ข้าวเหนียวปิ้ง
ใจหยัง
ไก่กล้วย
ใจกล้วย อ๋อ บ่บ่บ่ โอ้ มีบั้งข้าวหลามนำครับพี่น้อง ของกินขาย มีมัน
เจ้าสวยสวยเนี่ยใหญ่
ข้าวเหนียวดำ
ใกล้บ้านเด้อ
อันนี้ปิ้งตับปิ้งเอ็น เดี๋ยวซื้อปิ้งกล้วยกัน หน่วยเท่าใด
ค่ะหน่วยเก้าบาท
ซาวพัน
อันละสิบบาทเนาะ
ห้าร้อยสิบพัน
แม่น
เอา เอาสิบพัน
เอาซอยสิบพันเด้อ ต้องอันสิบพัน ซอยคนละสิบพัน
<laughs>
โอ้ยซอย
ข้อยบ่กิน
ก็ได้กินก็ได้ เอาบ่อันละสิบบาท แม่อันละสิบบาทน่ะ เอาซอยในบ่สิบบาทเอา ซอยในสิบบาท
สิบบาท
เออสิบพัน
<laughs> ข้อยบ่กินข้อยกินผู้เดียว
อันละสิบบาททำเป็นเงินบาทเงินเท่านะฮะ เอามาเงินเงิน
เอาเอาเอา
พันเออ ซอยกันไปนี่แหละมันสิบ่ได้เมื่อน้ำหมู ขอบใจ
อ๋อ อัน อันละซาวพัน อันละบักใหญ่
เอาไปจ่ายยังจ่ายไม่เป็น จ่ายไม่เป็น ไม่มาที่พันกีบ
นี่ล่ะเนาะพี่น้อง